ขั้นตอนเริ่มแรกของการเลี้ยงแหนแดงนะคะ ก็คือเราต้องปล่อยน้ำลงบ่อแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็ปล่อยอาหารของแหนแดงลงไปก็คือขี้วัวแค่น้ำนะคะ อ่า แบบนี้เลย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวให้มันนั่นหน่อยนึง โอเค แค่นี้แล้วค่ะ แล้วก็ ถ้ามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้เติมลงไปด้วยนะคะ แบบนี้เลย แค่นี้ค่ะ ขี้วัวหนึ่งถัง ในบ่อขนาดสามคูณสามนะคะ ขี้วัวหนึ่งถัง แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งขวด แล้วก็ปล่อยแหนแดง บ่อขนาดนี้ปล่อยสักหนึ่งกิโลกำลังพอดี เพื่อจะให้มันขยายนะคะ แล้วก็เวลาปล่อยแหนแดงก็เอามือให้เขาให้ลากเขาลงน้ำหน่อย เนี่ยค่ะ ปล่อยสักโลหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะว่า มันจะขยายขนาดไหน โอเค แค่นี้ละค่ะ